องค์กรคุนหลุน ข้าจะไปดูงานราชบุตรเขย พวกเจ้าเข้าไปก่อน ถ้าหากข้าสู้กับพวกเขา พวกเขาจะคิดว่าข้ากำลังเปิดศึกกับสำนักพ่อมดหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะคิดยังไง ก็เฝ้าสังเกตการให้ดีจะดีกว่านะ ขอโทษทุกท่านที่ตื่นสาย ลั่วยิง ท่านนักบุญหญิงก็มาด้วยเหรอ วันนี้คลึกครื้นดีจริงๆนะ <laughs> ฉันนั่งตรงไหนดีนะ ท่านนักบุญหญิงไม่ถือว่าช้า ข้าต่างหากที่เป็นคนช้าที่สุด เจ้าสำนักสีมาแล้ว เจ้าสำนักคุณหลุน สีชิงโย ไม่นึกเลยว่าคนชั่วอย่างสีอิง จะยังหนุ่มขนาดนี้ เสียนเซิน เมื่อเช้าได้ยินว่านักบุญหญิงแห่งลัทธิพิษได้ปรากฏตัวขึ้น ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะได้พบท่านสีชิงโย ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นศิษย์ของท่านผู้นำเช่นนั้น ก็ถือว่าเป็นเพื่อนของข้า เชิญนั่งกับข้าสิ เสี่ยวอิง เอ๊ะ นั่งสิ เออ อือหือ บรรยากาศแปลกประหลาดจริงๆ ท่านผู้นำ ไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนานเลยนะ <laughs> เพื่อน นั่นสินะ พวกท่านคงได้ยินมากันแล้ว ว่าที่ข้ามาที่เมืองหลวง เพื่อส่งจดหมายลับฉบับหนึ่ง จดหมายลับนี้เจ้าสำนักคุณหลุน สีชิงโยมอบให้กับข้า เนื้อหาในจดหมายลับนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนได้เห็นบนท้องถนนเมื่อไม่นานมานี้ องค์ชายสามยูจิง ร่วมมือกับเหล่าขุนนางก่อความวุ่นวาย ตอนนี้องค์ชายสามถูกคุมขังอยู่ในจวนแล้ว การที่คนในสำนักอูหลินเข้ามาแทรกแซงกิจการเมือง เป็นการผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ นี่ถือเป็นความประมาทของผู้นำสำนักของข้าเอง ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนส่งจดหมายลับนั้นไปให้ ท่านผู้นำ ถ้าเรียกพวกมาประชุมแล้ว เรียกข้ามาทำไมกัน พูดมาตรงๆเถอะ ความผิดของข้า ข้าต้องเป็นคนรับผิดชอบเอง เจ้าสำนักสี มีความรู้รอบด้านเป็นวัยรุ่นที่โด่งดัง เหมาะที่จะปกครองราชสำนักต่อสู้มากกว่าข้า ที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาในวันนี้ ก็เพื่อที่จะมาอธิบาย อืม ข้าเต็มใจที่จะยกตำแหน่งผู้นำและให้เจ้าสำนักซู ท่านผู้นำต้องการบัลลังก์เหรอ จู่ๆก็มาเนี่ยนะ จะเปิดศึกอีกไหมนะ นี่คือวิธีเขาคิดล่ะ เขาเลือกที่จะยอมแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ <laughs> หากท่านผู้นำมีภารกิจที่สำคัญมอบให้กับข้า ข้าสียินดีแบ่งเบาภาระให้เจ้า ตำแหน่งของท่านถือว่าสำคัญมากจริงๆ ข้าขอเตือนทุกคน การกระทำทุกอย่างบนโลกนี้ก็ต้องมีคนทำอยู่แล้ว อย่าคิดมากกับความวุ่นวายในยุทธภพเลย เจ้าเป็นเจ้าสำนัก เพราะรู้สึกผิดงั้นเหรอ เจ้าสมรู้ร่วมคิดกับนักบุญหญิงแห่งลัทธิพิษ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของเจ้ายากที่จะปกปิด แต่เจ้ากลับเป็นศัตรูของลัทธิพิษ ทำลายราชสำนักต้าเหยียนของเราใช่หรือไม่ เจ้าสำนักสีไหว้วานให้เจ้าส่งจดหมายลับมาเพื่อความมั่นคงของต้าเว่ย แต่เจ้ากลับให้จดหมายลับปลอมๆเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการบรรเทาภัยพิบัติ จ้านเฟิง เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ตั้งแต่อยู่ในสำนักชิงเฉิง ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามีบางอย่างผิดปกติ ไร้สาระนะ เจ้า เออข้าเชื่อในความจงรักภักดีของเจ้าแห่งพันธมิตรต่อบูลิม และต่อราชวงศ์ต้าหยาน คำพูดของหัวหน้าพรรคสีจะทำให้เขาถอนตัวไปได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากจะทำให้ทุกคนใจเย็นลง ก็ต้องทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิ <laughs> ท่านผู้นำไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้ เพราะว่า เขาเป็นถึงองค์ชายหกของราชวงศ์ของเรา ไม่มีทางที่จะทรยศท่านลุงอย่างแน่นอน โอโอองค์ชายหก นั่นก็หมายความว่าสำนักบูลิมอยู่ในการปกครองของราชวงศ์มาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอ วู่หลินที่ถูกราชวงศ์ควบคุม ไร้สาระสิ้นดี เฮ้อ ทุกคนแยกย้ายกันไปก่อนเถอะ เรื่องที่เหลือข้าจะขอคุยกับท่านประมุขคนใหม่เป็นการส่วนตัว แค่พูดไม่กี่คำก็คิดจะจัดการพวกเราแล้ว การคัดเลือกผู้นำบูลิมนั้นเป็นมาตรฐานการคัดเลือกนักรบ เฮาจือ ใช้อาวุธของทหาร ขอรับ ลู่หยินจือ คนทรยศจากลัทธิปีศาจ หลังจากที่ออกจากเจ้าจุน แห่งมารเขาก็หายตัวไป อายุสิบห้าปี เด็กหนุ่มอัจฉริยะที่เลือกศิลปะการต่อสู้ของสำนักทั้งสี่ ขอไว้ชีวิตข้าด้วย ฮ่อ จึม พี่สู้ ความแค้นส่วนตัวของเราในวันนี้ก็ถึงตาแล้ว มีเรื่องอะไรที่พูดต่อหน้าทุกคนไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เออ เจ้าสมรู้ร่วมคิดกับเรื่องโง่ๆขององค์ชายเหลียนเซี่ย พูดต่อหน้าสาธารณชนว่าตบหน้าข้า แต่ยัง <laughs> ฉีเจิน เจ้าเคยเป็นเพื่อนรักของข้า